ขยะเสีย
ทำให้ดีได้
เทศบาลนครนครสวรรค์
ทำแล้ว
ทำได้
ดีด้วย
ถ้าใครไม่เชื่อ
ให้มาดู
ที่
เทศบาลนครนครสวรรค์
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้สิ่งที่ทั่วโลกประสบปัญหาก็คือเรื่องของปัญหาขยะ กำลังท่วมโลกไม่ว่าบนภูเขาในทะเลในแม่น้ำลำคลอง ที่อยู่อาศัย ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกประสบปัญหาอย่างนี้วิธีการแก้ไขก็มีการ กระทำหลากหลายวิธีกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่เทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ เลือกที่จะใช้ก็คือวิธีการกำจัดเอาขยะเหล่านี้ ไปเป็นเชื้อเพลิง ของโรงงานไฟฟ้า ขยะ นะครับแล้วก็ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้นมาจากเชื้อเพลิงเหล่านี้ นายก เทศมนตรี นครนครสวรรค์นะครับท่านคิดเรื่องนี้มาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า10 ปีณวันนี้ บรรลุความสำเร็จแล้ว แล้วก็อปท.ทั่วประเทศกำลังทยอยเดินทางมาดู รัฐบาลก็เห็นดีเห็นงามแล้วก็เห็นชอบด้วยว่า เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะ เร็วไว แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้เรามาอยู่กับท่านนายกครับ ต้องถามท่านว่า สิ่งที่ท่านคิดไว้เมื่อ10 ปีที่แล้ว วันนี้บรรลุผลแล้ว
ครับ
ดีใจไหมครับท่านครับ
ก็ดีใจมากนะฮะที่เราทำระบบ RDF ได้นะคัดแยกขยะมาแปลงเป็นเชื้อเพลิงได้ตรงเนี้ย
นะ ท่านได้ คัดเลือก บริษัทผู้รับกำจัดขยะและแปรรูปขยะออกมาเนี่ย ถือว่าเป็นบริษัทเบอร์ต้นๆของประเทศของโลกเลย
ใช่ครับ ของโลกเลยฮะที่ประเทศฟินแลนด์ที่เราไปดูงานมาแล้วก็เราก็คิดว่าแบบเนี้ย
เนาะ
สามารถที่กำจัดขยะของเมืองไทยได้ตรงเนี้ย
เนาะ แล้วเมื่อได้เห็นเขาทำแบบนี้แล้วนะฮะ ท่านรู้สึกมั่นใจต่อสิ่งนี้ไหมครับแล้วคนมาดูงานเขามั่นใจกับเราด้วยไหมครับ
ผมคิดว่าระบบนี้เนี่ย ที่การคัดแยกเนี่ยมีอยู่สองแห่งที่ระยองกับที่นครสวรรค์ตรงนี้ใช้เครื่องจักรไดโนเสารัสเนี่ยในการที่กำจัดและคัดแยกออกมาเป็น RDF เนี่ยตรงนี้เรามั่นใจมากครับที่มาทำที่นครสวรรค์แล้วก็หลายๆเทศบาลหลายๆอบท.ก็มาดูงานที่เราเยอะเลยในส่วนนี้
ขยะของเทศบาลนครสวรรค์เรา วันวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
ของเราเองเนี่ยแต่ก่อนเกือบ120แต่เดี๋ยวนี้ลดประมาณเหลือ100แล้ว แล้วก็ของอปท.อื่นเนี่ยที่มาทิ้งกับเรานะ55แห่งนะ
ครับ
อีกประมาณเกือบ200ฮะตรงเนี้ย
ตรงนี้นะฮะ
เกือบร่วมวันละ300ตันต่อวันนะ
แต่ ที่กำจัดขยะตรงนี้กำจัดได้ประมาณ400
ใช่ฮะเครื่องสามารถทำงานได้วันละ400แต่ก็ต้องทำกลางคืนด้วยเนาะโอเค
อ๋อนะ ก็ถือว่าเราเดินถูกทางแล้ว
ใช่ครับ
ในส่วนของ กระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดดูแลเราอยู่นะครับ
ใช่ฮะ
เขาว่ายังไงบ้างเขามาดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเขาดีใจกับเรานะที่เราสามารถที่จะทำเรื่องของการคัดแยกขยะได้เนาะทั้งหมดมันมี8ขั้นตอนที่เราจะต้องขอที่กระทรวงมหาดไทยนะฮะอันนี้เราทำสำเร็จแล้วผ่าน
มา
การอนุมัติมาแล้วดำเนินการคัดเลือกอะไรต่างๆเนี่ยเรียบร้อยเมื่อปีประมาณ62อะตรงเนี้ยแล้วเราก็ทำสัญญาเมื่อ15สิงหาปี63แล้วโรงงานก็สร้างเสร็จแล้วใช้ได้เมื่อวันที่1ตุลาปี6เนี่ย66ที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนนี้
นะ ขยะเหล่านี้นอกจากจะเอาไปทำ เชื้อเพลิงของโรงงาน ไฟฟ้าแล้วนะฮะโรงงานผลิตไฟฟ้าแล้วมันไปเป็นอะไรได้อีกครับท่านครับ
พวกเศษเหล็กเศษอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปขายนะครับแล้วพวกดินพวกอะไรที่แยกออกมาเป็นชิ้นใหญ่หน่อยเนี่ยเราสามารถไปทำปุ๋ยได้นะในส่วนนี้แล้วก็ไปปรับปรุงดินอะไรต่างๆเลี้ยงไส้เดือนก็ได้ในส่วนนี้
เนาะ ทราบว่าวิธีที่ทำอยู่ณวันนี้เทศบาลนครนครสวรรค์มีแต่ได้กับได้
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้เสียอะไรเลย
คิดแล้วไม่ค่อยเสียเท่าไหร่
แต่ก็เป็นตัวอยู่ในกฎหมายร่วมทุนนะท่านนะ
ใช่ครับใช่ฮะ เราก็มีส่วนแบ่งจากบริษัทเขาที่เขาจะให้เรา
เนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ที่วันนี้เรามีจุดกำจัดของเสียและให้กลายเป็นของดีเป็นประโยชน์ เหมือน เศรษฐกิจอะไรนะอะไร circular
อ่าฮะ
นะ circular economy
ใช่หมุนเวียนฮะเอา
หมุนเวียนนะครับ ก็ เป็นทางออกที่ดีของ เทศบาลนคร
นครสวรรค์
สวรรค์ ในแถวนี้เหม็นเหม็นอะไร
ก็กลิ่นบอกฝังกบฝั่งนู้นมั่งครับ
ตรงนู้นนะครับคือเทคโนโลยีเมื่อ 20 ปีที่แล้วคือการฝังกลบแต่ณวันนี้จะเลิกการฝังกลบแล้วเพราะไปเอาเทคโนโลยีทันสมัยสุดของโลกจากประเทศฟินแลนด์มาในการกำจัดขยะที่เทศบาลนครนครสวรรค์รวมถึงอปท.อีก 50 กว่าแห่งรอบๆเนี่ยฮะของนครสวรรค์เนี่ย แล้วก็กำจัดขยะได้วันละประมาณ 300 มากมายมหาศาลแต่ว่าโรงกำจัดขยะเนี่ยสามารถกำจัดได้400 ตันต่อวันนะครับเพราะทำให้ขยะนะครับหายไป ถามว่าขยะหายไปไหนล่ะนะขนกันมานี่ทั่วเลยเนี่ย300 ตันต่อวัน ปรากฏว่าไปไหนทราบไหมครับพี่จ๋องทราบไหม
ไปโรงไฟฟ้าครับผม
นั่นแน่ <laughs> อยู่ตรงนี้แกรู้ด้วยนะครับว่า เมื่อมีการคัดแยกแล้วก็ทำการบดละเอียดให้ความชื้นอยู่ในขณะพอควรแล้วก็ขนไปเป็นเชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้าจากขยะ ชื่อโรงไฟฟ้าขยะเฉพาะโรงไฟฟ้าขยะเท่านั้นครับที่พิจิตรเพราะฉะนั้นจากขยะเหม็นเน่าเหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวนะ
ครับผม
เนี่ยใส่แมสทั้งเหม็นนี่เนาะเหม็น
ครับ
<laughs> ก็แปรสภาพมาเป็นขยะที่เป็นประโยชน์เป็นพลังงานเชื้อเพลิงนะครับให้กับโรงไฟฟ้าและให้แสงสว่างสวยไปเลยเพราะฉะนั้นหูตาเราสว่างได้ด้วยขยะเนาะ
ครับผม
วันนี้มลภาวะจากขยะหมดไปแล้วด้วยวิธีนี้โลกเราจึงสดใสไร้ขยะใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> แต่มวลหมู่สมาชิกเราที่มีเยอะมากขึ้นก็คือ พี่น้องหมาของเราเนี่ย <laughs> มากันเต็มเลยเพราะพวกนี้เขารู้ฮะที่กินที่อยู่ที่นอนเขาอยู่แถวนี้ ตรงนู้นจะหมดไปแล้วนะครับการฝังกลบ ทันสมัยที่สุดมา 20 ปี มาระบบการ คัดแยก แล้วก็เอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงโรงงานไฟฟ้าขยะเนาะ
ครับผม
<laughs> นี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นณเมืองปากน้ำโพ นครสวรรค์ ขยะหมดแล้ว นครดีน้องพี่นครสวรรค์ นี่คือบ้านฉัน เมืองปากน้ำโพ อยู่กันมานานโอ้โหใหญ่โตเมืองปากน้ำโพจึงเด่นก็เกินใคร ดาดา ดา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  ดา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  ขอให้เทศบาลนครนครสวรรค์จงเจริญจงเจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง